ผมมีเพจเติมเกม FIFA MOBILE มาแนะนำสำหรับเพื่อนๆทุกคนกันนะครับผม เจน้ำการค้าบริการเติมเกมมือถือออนไลน์ขายบัตรเติมเกมสะดวกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆคนไหนสนใจเติมเกม FIFA MOBILE หรือเกมอื่นๆ สามารถทักไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ เจน้ำการค้านะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับผม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม อย่าลืมนะครับ คิดจะเติมเกมมือถือเกมออนไลน์คิดถึงเจน้ำการค้านะครับ ดีครับ อี เอ ได้ปล่อย art card กิจกรรมต่อไปมาแล้วนะครับผม ซึ่งผมเอาไปโพสต์ไว้ในชุมชนแล้วแหละสำหรับรูป art card เนี่ย แต่ผมยังไม่ได้บอกนะว่ากิจกรรมชื่ออะไรนะผม กิจกรรมนะครับมีชื่อว่ากิจกรรม Record Breaker นั่นเองนะครับผม ซึ่งกิจกรรม Record Breaker คืออะไร คอนเซ็ปต์ของมันก็คือผู้ทำลายสถิตินะครับผม เออ ก็จะมีนักเตะหลายตัวเลยนะที่ทำลายสถิติต่างๆนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย ที่เตะจบไปหลายๆลีกแล้วนะครับ มีตัวอะไรบ้างก็หลายตัวอยู่อะ เดี๋ยวยังไงวันนี้ก็ มาพูดรายละเอียดกิจกรรมแบบคร่าวๆก่อนแล้วกัน ที่มันเป็นพื้นฐานเลยนะ ก่อนที่มันจะ spoil นะครับผม ซึ่งคืนนี้น่าจะมี live stream นะของ อี เอ นะ เพื่อที่จะ spoil เนี่ยแบบเต็มๆนะกิจกรรมใหม่เนี่ยไอ้ Record Breaker นะครับ กับกิจกรรม ที โอ ที เอส ด้วย เออ ที โอ ที เอส ก็น่าจะมี spoil ลีกต่อไปมาว่าจะเป็นตัวอะไรบ้างเหมือนกัน โอ วี อาร์ เท่าไหร่อะไรเงี้ย ผมคิดว่ามีแหละวันนี้วันพุธแล้วอะยังไงก็ต้องมีนะ ประจวบเหมาะกับกิจกรรม What If จบพอดี แล้วกิจกรรมใหม่จะเข้า ก็คือไอ้ Record Breaker เนี่ยแหละ แล้วก็เดี๋ยวมีดูตลาดด้วยนะผม ตลาดมีความเคลื่อนไหว ครั้งใหญ่อยู่เหมือนกันนะรอบนี้ ก็เป็นโอกาสของคนที่อาจจะอยากเสริมทีมนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันในรายละเอียดของตลาดอะเราไปดูกิจกรรมมันก่อนดีกว่านะครับ ไอ้ Record Breaker เนี่ย คือ Record Breaker นะ อย่างที่ผมบอกมันคือกิจกรรมทำลายสถิติเนาะ ผู้ทำลายสถิติ ดังนั้นเนี่ยนักเตะที่จะมาเนี่ยก็ต้องเป็นนักเตะที่ทำลายสถิตินะครับผม อะไรหลายๆอย่างนะ ซึ่งถ้าให้ผมเดาเนี่ย ผมลองไปหาข้อมูลมา ผมรู้อยู่สองตัวเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะมานะ ตัวแรกเลยนะครับที่เข้าคอนเซปต์นะครับนั่นคือฮาแลนด์นะครับผม ฮาแลนด์เนี่ยทำลายสถิติอะไร ก็คือสถิติการทำประตูนะครับผมง่ายๆ เออ ของพรีเมียร์ลีกให้กับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยคิดว่าฮาแลนด์น่าจะมานะ เออได้ผมเดาเลยนะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นรามอสนะครับผม รามอสเนี่ยทำลายสถิติลงเล่น สามสิบ เกมแล้วไม่แพ้เลยนะครับ ให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับผม ก็ถ้าให้ผมเดาเนี่ยผมคิดว่าสองตัวนี้แหละน่าจะมานะ เพราะว่ามันเข้าคอนเซปต์ของกิจกรรมนะครับผม นั่นคือผู้ทำลายสถิตินะครับผม ส่วนนักเตะคนอื่นอะไรเงี้ยผมยังไม่ได้หาข้อมูลนะ เออ น่าจะมีอีกแหละ คนที่ทำลายสถิติอะไรต่างๆนะครับ ในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยผมว่ามีอยู่แล้ว ยังไงใครรู้ก็พิมพ์คอมเมนต์บอกผมได้นะ เออผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามีนักเตะคนไหนที่น่าจะมาอีกบ้างนะ ที่เข้าคอนเซปต์ของกิจกรรมนี้นะครับ เออพูดคุยกันได้นะครับผม เดาตัวนักเตะก็น่าจะประมาณนี้แหละ ส่วนการเดารูปแบบกิจกรรมนะ ผมว่ารูปแบบกิจกรรมน่าจะคล้าย What If คล้ายๆ เออ Shapeshifter นั่นแหละครับ เป็นกิจกรรมแบบมีแพ็คเข้ามาในร้านค้า แล้วก็มีภารกิจมีอะไรให้เราทำเนี่ย แล้วก็รับของฟรีอะไรเนี่ย เป็นตัวซื้อขายไม่ได้ คล้ายๆกิจกรรม What If เนี่ยแหละผมคิดว่า เออ แล้วก็น่าจะมี part เล็กด้วย เออ มี part เล็กเหมือน What If แล้วก็กิจกรรมก็น่าจะอยู่ประมาณ สิบสี่ วันนะครับ เหมือนกันผมคิดว่านะ ไม่น่าจะต่างกันหรอก เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมเล็กนะครับผม ยังไงก็น่าจะมีเนี่ยตัวแลกเปลี่ยนฟรีอะไรพวกนี้ด้วยเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่รู้นะว่าจะเป็นตัวอะไรอะไรอะไรเป็นยังไงนะครับผม เออ น่าจะประมาณนี้นะลักษณะของกิจกรรมนะครับผม เดี๋ยวยังไงก็ต้องรอดูอะว่าเข้ามาจริงๆจะเป็นแบบที่ผมคาดการณ์หรือเปล่านะครับผม อาจจะเป็นแบบที่ผมคาดการณ์ก็ได้หรือไม่ใช่เลยก็ไม่แน่นะครับผม เออ เพราะว่าการคาดการณ์ก็คือเดาเนาะ เออ ที่ผมว่าผมก็พูดอยู่ตลอดเนี่ยว่าผมเดาทั้งนั้นเลยนะ เออ เดี๋ยวยังไงถ้ามีอะไรอัปเดตหรือมี spoil มีอะไรเพิ่มเติมออกมานะครับ หรือ อี เอ Live Stream คืนนี้ เดี๋ยวยังไงผมทำคลิปให้ดูแน่นอนนะ เออสำหรับการ spoil โดยทาง อี เอ ออกมาจริงๆเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวอัปเดตให้แน่นอนนะผมรอติดตามได้เลยนะครับผมสำหรับกิจกรรม Record Breaker นะที่ผมอยากจะแชร์เพื่อนๆฟังก็เท่านี้แหละครับผม ทีนี้เราลองไปดูตลาดดีกว่าที่ผมบอกว่ามีความเคลื่อนไหวของตลาดนะครับผมรอบนี้ตลาดมีอะไรเคลื่อนไหวบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็เริ่มด้วยนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสอง ก่อนแล้วกัน หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ยอย่างที่เรารู้นะเมื่อวานอะโมดิตใน part เล็กนะครับได้กันทุกคนแล้วนะทำให้หนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยหลายๆตัวนะครับราคาก็เลยลงนะครับผมเออหรือว่าหลายๆตัวเขียวอะดูอย่างเช่นฮาแลนด์เห็นไหมก็ยังมีผลกระทบมาถึงวันนี้นะครับเห็นไหมเอาจริงๆผมเคยเดาไว้แล้วแหละว่าช่วงโมดิตได้มาใน part เล็กเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสองน่าจะเขียวซึ่งผมก็ทายถูกอยู่งั้นนะเห็นปะเนี่ยดูดิเนี่ยเห็นไหมครับเขียวหมดเลยเนี่ยตอนเนี้ยตัวที่ตัวที่เคยแดงเมื่อวานหรือเมื่อวานซืนอะไรเงี้ยเออเนี่ยเขียวทั้งนั้นเลยเนี่ยตัวที่เคยขายง่ายๆก็เขียวนะครับอ่ะแต่นี่แต่นี่ก็ยังนะโดวันก็ยังบาลดินี่ล่ะอ่ะบาลดินี่ก็ยังแต่แนวโน้มก็คือเขียวเยอะแล้วเห็นไหมเออก็เขียวเยอะแล้วเออมีอะไรอีกอะเลวานอะเลวานเลวานลงต่ำสุดแล้วด้วยเมื่อวานซืนนะยังไอ้นั่นอยู่เลยยังเรียกว่าอะไรยังแดงอยู่เลยนะครับยังขึ้นไปเก้าสิบกว่าล้านเกือบร้อยล้านอยู่เลยเอออีกตัวหนึ่งอ่ะเบนเซม่าอ่ะเบนเซม่าก็เขียวโอเคเนาะร้อยสิบสองเนี่ยอ่ะจริงๆผมว่ามันมันเขียวเพราะว่าโมดิตเนี่ยแหละเออเพราะว่าโมดิตร้อยสิบเอ็ดที่เขาได้กันใน part ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยแหละครับส่งผลกระทบมาถึงพวกร้อยสิบสองเนี่ยแหละอย่างที่ผมเคยพูดไว้นะครับอ่ะแล้วก็ร้อยสิบเอ็ดอ่ะทีนี้เป็นร้อยสิบเอ็ดละร้อยสิบเอ็ดตอนนี้ก็มีผลกระทบนะผลกระทบมาจากอะไรมาจากบราวเบเด้นะครับผมบราวเบเด้เนี่ยได้วันนี้นะได้ฟรีดังนั้นเนี่ยตอนนี้นะยังไงร้อยสิบเอ็ดก็น่าจะเขียวนะอ่านี่หูลาฟินยานะจังหวะดีเลยนะใครอยากจะซื้อก็รอราคามันลงนะครับแล้วก็รอซื้อกันได้ อันเนี้ยวิดิต ลากัวโอ้โหเขียว นี่ก็เขียว อีโตะอีโตอีโตก่อนหน้านี้ขึ้นมาเยอะเลย โอ้โหสองร้อยตัว โอ้โหเขียวหมดเลยนะครับร้อยสิบเอ็ด ผมก็เคยพูดไปแล้วเหมือนกันแหละว่าร้อยสิบเอ็ดอ่ะน่าจะเป็นช่วงที่เขาได้บรอเวเด้อะไรพวกนี้มา มันน่าจะเขียวอ่ะ ซึ่งก็ก็ทายถูกอยู่เหมือนกัน เออ แม่นอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แฮร์รี่เคนล่ะร้อยกว่าตัว โอ้โห โอ้โหทุกตัวเลยนะครับผม เออ เอากดไม่ติด เนี่ย โอ้ ทุกตัวจริง โอเคเนาะผมว่าร้อยสิบเอ็ดสิบสองเนี่ย ใครอยากได้ตัวไหนก็รอเฝ้าตลาดนะครับ รอราคาลงแล้วก็รอจัดกันได้เลยนะ ผมว่ารอบนี้ก็เป็นจังหวะและสำหรับคนที่อยากเสริมทีมนะ เพราะว่าหลายๆตัวลง เพราะว่าร้อยสิบเอ็ดโมดิตเพราะว่าร้อยสิบบรอเวเด้เนี่ยแหละผมว่าแต่ถามว่าจะลงไปถึงไหนพี่ อันนี้ผมไม่รู้นะ เฝ้าตลาดกันเอาเองแล้วกัน แนะนำให้เฝ้าตลาดอะใครอยากได้ตัวไหนก็เล็งไว้เฝ้าตลาดไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคนถามว่าพี่แล้วเมื่อไหร่เดี๋ยวมันจะกลับไปราคาขึ้นอีกครับ เอาจริงๆเดี๋ยวพอมันหมดตลาดเนี้ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นเองนะครับ เออ แล้วเดี๋ยวตอนไหนมันจะลงอีกอะผมว่ามันก็ตอนที่กรณีเดียวกันอะร้อยสิบเอ็ด part หน้าได้เมื่อไหร่อะก็อังคารหน้า เออร้อยสิบสองก็จะกลับไปเขียวอีกรอบนึง แล้วก็ร้อยสิบฟรีไอลีกต่อไปได้ฟรีเมื่อไหร่ร้อยสิบเอ็ดก็ลงเหมือนกัน คือมันเป็น step เป็น เรียกว่าอะไรเป็นขึ้นลงภูเขาเลยตอนเนี้ย เออไอร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบสองเนี่ยมันจะขึ้นลงขึ้นอยู่กับตัวแจกของเกมอะง่ายๆ เออซึ่งจังหวะที่เห็นง่ายๆเลยก็คือจาก part เล็กเนี่ยแหละ จาก part เล็กร้อยสิบเอ็ดแล้วก็จากร้อยสิบแจกฟรีนั่นแหละครับ แต่ว่าพอ Ultimate เข้ามันอาจจะไม่เป็นแบบนี้แล้วนะ เออ มันอาจจะเขียวไปเลยทั้งหมดก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่า เขาก็น่าจะรอซื้อ Ultimate กันอะอายกเว้นว่า Ultimate ใช้อะไรเยอะ พอใช้อะไรเยอะปุ๊บแม่งก็แดงหมดเลย อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ซึ่งยังไม่เดาดีกว่า Ultimate เข้าอ่ะ เออ เพราะว่ายังไม่รู้นะครับว่ามัน จะต้องใช้อะไรเท่าไหร่ยังไงบ้างนะ มันก็ยังไม่ได้บอกนะมันยังเป็นอะไรเอ่ยอยู่เลยนะครับผม อันเนี้ย เห็นไหมมันยังอะไรเอ่ยอยู่เลยเนาะเห็นไหม เรายังไม่รู้เลยว่ามันต้องใช้เท่าไหร่นะครับ คือถ้ามันใช้เยอะมากๆอ่ะ อย่างที่ผมบอกอ่ะ ผมว่าตัว ที โอ ที เอส เนี่ยก็น่าจะขายดีนะ อ่ะแต่ก็ต้องดูด้วยว่าแม่งแลกแพงแค่ไหน สมมุติถ้าฮาแลนด์มาเป็นร้อยสิบห้า Ultimate เนี้ย คือผมเดาราคาเลยนะ ว่ามันก็ควรจะต้องเท่าเท่ากับหรือพอๆกับพวก Prime ร้อยสิบห้าตอนนี้ในตลาดอ่ะ เออ ราคาในการลงทุนในการแลก คือผมเดานะ ผมก็ไม่รู้นะ ผมก็เลยเอาร้อยสิบห้ามาอ้างอิงนะครับผม เออ เพราะไม่รู้จะอ้างอิงจากอะไรอ่ะ สมมติถ้าฮาแลนด์มาเป็น Ultimate ร้อยสิบห้าเนี่ย อ่ะผมคิดว่าราคาแรกมันควรจะสี่ห้าร้อยล้านแหละอย่างน้อย เออ เพราะว่าร้อยสิบห้าพวกนี้ก็เท่าไหร่เนี่ยเจ็ดแปดร้อยเก้าร้อยเห็นปะ เออ ดังนั้นเนี่ยไม่รู้จะเอาอะไรมาอ้างอิงอ่ะ ผมก็เลยคิดประมาณนี้แทน เออ แล้วร้อยสิบสี่เนี่ย ผมว่าค่าแรกก็เนี่ย ดีไม่ดีก็สามร้อยบวกสองร้อยบวกสามร้อยบวกสี่ร้อยได้แหละ ค่าแรกร้อยสิบสี่ถ้าเป็น Ultimate อ่ะ ส่วนร้อยสิบสามเนี่ยผมก็ดูจากราคาเนี่ย อ้างอิงจากพวกนี้แหละ ก็ต้องน่าจะร้อยบวกสองร้อยป่ะ เออ ดังนั้นเนี่ยเอาจริงๆ ใครอยากรอแลก Ultimate อ่ะ ก็ต้องเตรียมเงินไว้เยอะๆเหมือนกันนะ เผื่อไว้เลยนะครับผม เชื่อผมดิ อ้างอิงจากราคา ร้อยสิบสาม ร้อยสิบสี่ ร้อยสิบห้า เลยของ Prime นะ แล้วถ้าอะไหล่ในการแลกอะไรมันใช้เยอะมากๆเลย แล้วแพงรวมๆคือแพงเหี้ยๆเลย เดี๋ยวคนเขาก็เทขายอะไหล่กัน มันก็อาจจะทำให้ตลาดเขียวได้เหมือนกัน คือมันเป็นได้ทั้งสองหน้าเลยครับ เออ คือถ้าทำแพงเกินอะไหล่คนเทขายไม่ทำดีกว่าเทขายแม่ง ก็ตลาดเขียวได้อะแต่ถ้าคนมีปัญญาทำได้แทบทุกคน เขาก็ตลาดก็อาจจะแดง เพราะว่าเขาก็ดึงไปทำกัน เออ คือมันออกได้สองหน้าเลยนะ ตอน Ultimate เข้าเนี่ยเรื่องตลาดนะครับผม ดังนั้นเนี่ยรอดูสถานการณ์ก่อนแล้วกันนะสำหรับช่วง Ultimate ก็น่าจะเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็มาแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรม Record Breaker นะครับผม แล้วก็ดูตลาดเนาะ ก็อย่างที่บอกนะ ช่วงนี้ใครอยากจะเสริมทีมนะครับ หรือจะซื้อเก็บอะไรเผื่อเอาไปแลก Ultimate ก็ช่วงนี้แหละ อ่ะเหมาะแล้ว เพราะว่ามันเขียวแล้วนะ ก็รอดูราคาลงก็ดึงกันได้นะครับผม เออ แล้วก็มีคาดเดานิดนึงเนาะเกี่ยวกับ Ultimate นะครับ ก็ไม่รู้แหละว่ามันจะเป็นยังไงนะ เออ ผมก็แค่เดานะ ผมจะถูกจะผิดก็อีกเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวคอยดูกันแล้วกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะสำหรับเพื่อนๆนะครับผม ใครอยากจะสนับสนุนคอนเทนต์ต่างๆเกม FIFA MOBILE อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการสมัครสมาชิกนะครับผม โดเนทนะครับ หรือไม่ก็ Super Thanks ก็ได้นะครับผม หรือใครไม่สามารถสนับสนุนได้ด้วยเงินนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม การกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามก็เป็นการสนับสนุนอย่างหนึ่งเช่นกันนะครับ เอาละครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า หรือใน live stream นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย